นี้เป็น PC ขนาดเล็กนะครับ วันนี้ผมเอามาใช้งานกับระบบ Push to Talk นะครับ เพราะว่าไม่มีใครทำเลย หาคนทำยากมาก อันนี้ผมมาต่อกับ interface เป็นแอป 2 นะครับ เดี๋ยวลองนะ แอป 2 จะกดได้ประมาณ 1 นาทีครับ 1 นาทีที่มันกดได้ ถ้าเกิน 1 นาทีมันก็คือตัดครับ จะลองกดจากวิทยุเข้าไปมั่งนะ เท่าที่ลองดีครับ แต่ผมเพิ่งจะมาทำเนี่ย เพราะว่าไปทำระบบอื่นอยู่นานก็เลย ตัวเนี้ยผมเคยทำไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าผมปล่อยทิ้งไว้ จนเกือบลืมแล้ว วันนี้เอามันมาปลุกขึ้นมาใหม่ครับ เดี๋ยวจะมาทำใส่กล่องใส่อะไรให้ดีครับ ตอนนี้ทดลองแบบนี้กันไปก่อนครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ